สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้มาพบกับคุณครูพี่ถั่วเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งในคาบนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องการเกิดลมค่ะ โดยจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของลมและการเกิดลมได้ค่ะ นักเรียนทราบไหมเอ่ยคะว่าลมคืออะไร อ่า ไม่ทราบใช่ไหมคะ ก็คือลมก็คืออากาศที่เคลื่อนที่จากบริเวณหนึ่งไปอีกบริเวณหนึ่ง หรือการเคลื่อนที่ของอากาศนั่นเองค่ะ นักเรียนเคยมองเห็นลมกันบ้างหรือไม่คะ ให้ยกมือ ให้ยกมือช่วยกันตอบนะคะ อ่า ก็คือเราไม่สามารถมองลมได้ เพราะว่าลมคือการเคลื่อนที่ของอากาศ เราไม่สามารถมองเห็นอากาศได้ แต่เราสามารถสังเกตการเกิดลมจากสิ่งต่างๆ ที่เคลื่อนไหวไปตามแรงของลมค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้การเกิดลมกันค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าการเกิดลมคืออะไร อ่า การเกิดลมก็คืออุณหภูมิของอากาศในวันหนึ่ง จะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาและสถานที่ เมื่ออุณหภูมิของอากาศแต่ละบริเวณแตกต่างกัน อากาศในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงจะลอยตัวสูงขึ้น ส่วนอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำจะเคลื่อนที่เข้าหาเรา เรียกการเคลื่อนที่ของอากาศว่าลม อ่า โดยนักเรียนจำไว้เลยว่าอุณหภูมิต่ำจะเคลื่อนที่ไปยังอุณหภูมิสูงนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือแผนภาพการเกิดลมนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะ ในประเภทของลมค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ในโลกของเรามีลมอยู่มากมายหลายชนิด แต่ในวันนี้พี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับลมบกและลมทะเลกันค่ะ ลมบกเป็นลมที่พัดจากฝั่งออกสู่ทะเล ซึ่งจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืน เนื่องจากพื้นดินจะคายความร้อนได้เร็วกว่าพื้นน้ำ เลยทำให้อากาศเหนือพื้นดินเย็นกว่าอากาศเหนือพื้นน้ำ อากาศจึงเคลื่อนที่จากฝั่งออกสู่ทะเล ส่วนลมทะเลเป็นลมที่พัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง ซึ่งจะเกิดในเวลากลางวัน เนื่องจากพื้นดินรับความร้อนได้เร็วกว่าพื้นน้ำ เลยทำให้อากาศเหนือพื้นดินร้อนกว่าอากาศเหนือพื้นน้ำ อากาศจึงเคลื่อนที่จากทะเลเข้าสู่ฝั่ง น้องๆจะสังเกตได้ว่าลมทั้งสองชนิดนี้จะเกิดจากความร้อนซึ่งแตกต่างกันระหว่างบริเวณทะเลและพื้นดินค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้หรือไม่ว่าชาวประมงจะอาศัยลมบกออกเรือไปหาปลา เนื่องจากลมจะพัดจากบกไปทะเล และชาวประมงจะอาศัยลมทะเลในการนำเรือเข้าฝั่ง เนื่องจากลมทะเลจะพัดจากทะเลเข้ามาในบก
นอกจากลมบกลมทะเลแล้ว ยังมีลมอีกชนิดที่เราต้องรู้จักก็คือลมมรสุม ซึ่งลมมรสุมเป็นลมประจำฤดู เป็นลมที่มีทิศทางแน่นอนและสม่ำเสมอ โดยประเทศไทยของเราจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของลมมรสุมสองชนิด คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ซึ่งลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดมวลอากาศชื้นจากมหาสมุทรอินเดียมาสู่ประเทศไทย ทำให้มีเมฆมากและฝนชุก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามบริเวณชายฝั่งทะเล และเทือกเขาด้านรับลมจะมีฝนมากกว่าบริเวณอื่น และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดพาเอามวลอากาศเย็นและแห้งจากแหล่งกำเนิดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ทำให้ท้องฟ้าโปร่ง อากาศหนาวเย็นและแห้งแล้ง
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เรามาทดสอบความรู้กันดีกว่าค่ะ โดยให้น้องๆเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดค่ะ ลมเกิดจากอะไร อากาศเคลื่อนที่ ชาวประมงออกเรือหาปลาในเวลาใด กลางคืน โดยอาศัยลมบก ลมบกคืออะไร ลมที่พัดจากฝั่งออกสู่ทะเล กีฬาในข้อใดไม่ใช้ประโยชน์จากแรงลม แข่งวิ่งลมกรด
ปัจจัยใดที่ไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศ จำนวนคน ถ้าอุณหภูมิของอากาศในสองบริเวณแตกต่างกัน อากาศที่เย็นกว่าจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่อากาศที่ร้อน จึงทำให้เกิดลม
ลมบกจะเป็นลมที่พัดจากฝั่งออกสู่ทะเล ซึ่งชาวประมงจะอาศัยลมบกนี้ในการออกไปหาปลาในเวลากลางคืน ส่วนลมทะเลจะเป็นลมที่พัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง กีฬาการแข่งเรือใบและการแข่งว่าวเป็นกีฬาที่ต้องอาศัยแรงลมช่วย ส่วนการแข่งวิ่งลมกรดนั้นไม่ต้องใช้แรงลม แต่ใช้กล้ามเนื้อและการทรงตัวค่ะ
ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศ คือตำแหน่งของดวงอาทิตย์ เมฆบนท้องฟ้า และนอกจากนี้ ลมยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอ เดี๋ยวครูจะสรุปองค์ความรู้เรื่องลมและการเกิดลมให้นักเรียนอีกครั้งนะคะ ลมก็คือการเคลื่อนที่ของอากาศสองบริเวณที่มีอุณหภูมิแตกต่างกัน อากาศในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงจะลอยตัวสูงขึ้น แล้วอากาศในบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำจะเคลื่อนที่เข้ามาแทน จึงทำให้เกิดลมนะคะ ท้ายนี้นะคะ ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง และสรุปสาระสำคัญเรื่องการเกิดลมในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ให้นักเรียนทุกคนทำอย่างตั้งใจนะคะ สำหรับคาบนี้ครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ